เขาบอกว่าเขย่า10 ครั้งได้เยลลี่เต็มๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โต้งรีวิวกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับเรามารีวิวเครื่องดื่มที่บอกเลยว่าเฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ นั่นก็คือนี่ครับผม เอส เพลย์ เยลลี่เชค นั่นเองครับถือว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยมันก็ใหม่นะเพราะว่าเป็น feel แบบว่าพวกเยลลี่นะครับและเป็นแบบความแบบว่าซ่าๆปกติเนี่ยเราเคยกินพวกแบบเยลลี่ที่แบบว่าแช่เย็นนะแต่ว่าจะเป็นแบบไม่ได้ซ่าเป็นแค่พวกน้ำหวานเฉยๆแล้วเหมือนผมได้ยินมาว่าถ้าเราเขย่าเนี่ยมันจะไม่แบบว่ากระจายออกมาเนาะถ้าเป็นพวกแบบน้ำอัดลมอ่ะคือเชื่อว่าหลายคนเคยเป็นเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเปิดนะปุ๊บพุ่งไอสิ่งที่หายไปอ่ะคือแบบหายไปครึ่งนึงแล้วอะ <laughs> ซึ่งเขาเหมือนบอกว่าเขย่า10 ครั้งได้เยลลี่เต็มๆนี่เห็นปะให้กล้องโฟกัสก่อนนี่นะฮะปึ๊บเขย่า10 ครั้งได้เยลลี่เต็มๆนะครับผมอาจจะไม่โฟกัสเนาะอ่ะประมาณนั้นละกันซึ่งเขาออกมา2รสชาติใหม่นะครับก็คือ เอส เพลย์ เยลลี่เชค รสเกรปเบอรี่นี่ กระป๋องสีม่วงแบบนี้นะครับผมอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น เอส เพลย์ เยลลี่เชค ซอลลิ้นจี่นะครับผมกระป๋องสีชมพูนี่แบบนี้เลยมาเดี๋ยวนี้เรามาชิมกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าไอ้พวกที่ว่าแบบรสเกรปเบอรี่รสซอลลิ้นจี่เนี่ยน่าจะมาจากเครื่องดื่มของเขาอยู่แล้วแค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นเยลลี่นะครับผมไปไม่รอช้าแล้วไปกินกันเลยดีกว่ามาขอลองเกรปเบอรี่ก่อนแล้วเขาบอกว่าเขย่า10 ครั้งได้เยลลี่เต็มๆเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมนะ3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ผมเขย่ามากกว่า10ด้วยโหเสียงแบบ ดูดิไม่รู้ว่ามันจะกระจายออกไหมอะเดี๋ยวขอหลอดแป๊บนึงกลัวมันจะกระจายออกมาดิแต่เขาบอกไม่กระจายนะทุกคนพร้อมนะ3 2 1เอ้ยไม่พุ่งไม่พุ่งโหกลิ่นเหมือนเครื่องดื่มของเอสเลยครับที่เป็นแบบน้ำอัดลมกลิ่นเกรปเบอรี่อ่ะหอมมากเสียงคือแบบได้ยินปะเสียงออกแนวแบบความซ่าอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นเยลลี่เหรอเราเห็นข้างในมันเหมือนเป็นน้ำน้ำอ่ะทุกคนเดี๋ยวลองชิมกันเลยดีกว่า เฮ้ยได้ว่ะคือมันก็มีความเป็นน้ำน้ำอยู่นะแต่ว่าเนื้อข้างในอะ texture อะมีความเป็นเยลลี่ด้วยก็คือแบบประมาณว่าอารมณ์เหมือนให้ทุกคนนึกถึงอะไรอะพวกโค้กวุ้นอะพวกที่มันเป็นโค้กที่มันเป็นวุ้นๆอะอะไรอย่างนั้นอะคล้ายๆกันเลย feel อะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากินน้ำอัดลมที่เป็นวุ้น อย่างนั้นเลยอะ อร่อยนะ อร่อยเดี๋ยวรอชิมอีกรสหนึ่งก็คือซอลลิ้นจี่นะฮะเขย่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยแล้วด้วยเข้ารอบนี้ขอเขย่าแบบเยอะๆเลย ลองดูซิว่าจะต่างจากเดิมไหมว่าไม่ต่างหรอกอ่ะพร้อมนะ โอ้ ยเฮ้ยมีพุ่ง เฮ้ยทุกคน มันอุ้ยมันทะลักออกมาโอ้แล้วคือแบบข้างตอนไอ้ที่มันอยู่ข้างนอกตรงข้างนอกเนี่ยมันเป็นเยลลี่ชมพูชมพูอ่ะอยากให้กล้องซูมแบบเห็นนะแต่กลัวว่ามันจะตก เป็นเยลลี่เลยอ่ะอร่อยวะ เฮ้ย โอเคนะเดี๋ยวจะให้ดูที่ว่ามันล้นมามันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนวุ้นเยลลี่เลยอ่ะดูนะเนี่ยครับทุกคนเห็นปะไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมอ่ะมันจะเป็นแบบเนื้อเยลลี่ชมพูชมพูอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะเห็นอยู่นะ อร่อยนะก็คือแบบอารมณ์ว่าเป็นน้ำอัดลมที่มีวุ้นอ่ะเหมือนน้ำพวกโค้กวุ้นอะไรเงี้ย อร่อยชอบสดชื่นด้วยโดยรวมเนี่ยเราชอบถ้าเรื่องรสชาตินะชอบรสเนี้ยเพราะว่าอร่อยไม่รู้สิแต่ลิ้นจี่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะลิ้นจี่ก็อร่อยแต่เราชอบเยลลี่ที่เป็นแบบเกรปเบอรี่มั้ง อร่อยแต่ถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยภาพรวมในความเป็นวุ้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นวุ้นแบบวุ้นวุ้นวุ้นเลยอ่ะไม่ใช่นะครับมันเหมือน feel แบบพวกโค้กวุ้นเพราะฉะนั้นเต็ม10ในเรื่องตรงเนี้ยผมขอให้แค่7คะแนนละกันเนาะมันยังมีความเป็นน้ำของพวกน้ำอัดลมอะครับที่เราเคยกินอย่างเงี้ยแค่มีเหมือนมีวุ้นผสมมานิดๆหน่อยแค่นั้นเองนะเป็นไงกันบ้างครับทุกคนชอบหรือเปล่าถ้าใครยังไม่เคยกินลองไปซื้อมาได้นะกระป๋องละน่าจะ15 บาทมั้งอันนี้ผมซื้อในเซเว่นเนาะแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงชอบกินรสไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ไปกันแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย